เธอรีบมาหาเลยทำเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังคนเลยสักทีที่ความไม่แกล้งเธอไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปถึงใจฉันแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน เธอต้องมาเจอเป็นวันนี้
One two three อ้าวโอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย เพียง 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 มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียง เพียง เพียง แต่ดีแต่ดี ปาลีปาลีปาลัตตา โกราโตโมอีเลลาโมอีโมอีปาลีปาลีปาลัตตา อาลาปโนโกลาโตโมอีเลลา เอาเต้นเลย เฮ้ ฮู้ เฮ้ จ้าจ้า ก็ยง่วงง่วงง่วงเพียง เพียง เพียง ว้า กึกกึยมาละกึกกึยมาละกึกกึยเพียง กึยมาละกึกกึยเพียง มาละกึกกึยมาละ เพียง
ไม่เอาผ้านี้ไปซักก่อน
ฮะยังเลย
ซักก่อนไหม
เอาเพลงอะไรต่อดีนะเอาเพลงนี้ดีกว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เพลงนี้ยกมือขึ้น
ของแสนดีต้อง Crazy Frog เท่านั้น
เคซี่ฟอก เอาอีกเอาอีก มาพี่ๆมาเต้นพร้อมกับแสนดีนะคะ จินนี่จ้า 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 บ้า มาเต้นกันมาเต้นก่อนนอน บ้านเราไม่ต้องอ่านนิทานก่อนนอนบ้านเราเต้นก่อนนอน <laughs> มือแล้วมือแล้ว
เอามือล้วงกางเกงพ่อทำไม
<laughs> ล้วงทำไมลูก
แงบ
จับก้นเหรอ
แงบ
<laughs> แสนดีเรียกยายติ๋มหน่อยค่ะยายติ๋ม
โอ้โหมาโผล่ อืมแอ็กเกิลเอฟเจจี้ฟ็อก
โอ้เพลงนี้เพลงโปรดพ่อกับแม่เลยนะ แปมแปม
แต่นี้ต้องรู้จักนะเข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะทีมลูกสาวใช่ไหม ทีมลูกสาวเหมือนกันใช่ไหมคะ ติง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  น้ำพริกส่งที่ไหนน้ำพริกส่งที่ไหน
ตอบตอบ
สั่งที่ไหนใช่ไหมคะที่ช่องเอิร์ธ ช่องเอิร์ธเปาหนึ่งนะคะ
ตอบตอบ
ทำอะไรเหรอ อ๋อดึงขนเหรอ
แบมแบม
ของแม่ไม่มีลูก ของแม่ไม่มีขน ราม อ้าวดีเจเหรอ น้อง1 ขวบ3 เดือนค่ะ อุ้ยขอบคุณโอ้นาการ นาการสวัสดีค่ะ นาการสวัสดีค่ะ แสนดีเต้นก่อนนอน ปล่อยพลัง ติงอะไรติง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 อะไรติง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 อะไรติงมาป่าติงอะไรติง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 อะไรติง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 อะไรติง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  ชอบ เต้นเต้นเต้น เจอนานแล้วจะร้องไห้ไหมน่าจะร้องนะช่วงเนี้ย ร้องทุกคนเลย เต็มวายอุ้ย มาค่ะ อืม
I have a pen.
เออ เตรียมตัวเตรียมตัว B B A B เขาเต้นยังไงนะลืมแล้ว
ใช่
เออ เออเต้
I have a pen. I have an apple.
อ่า
Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Ah, pineapple pen. Apple
Pen pineapple pen
<laughs>
อ่า
Apple pen.
อ่า
Apple pen.
อ่า
Apple pen.
<laughs>
Apple pen.
ตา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  อ่า โอ้ใช่ค่ะ
บ้า เบื่อ
เบื่อเบื่อ
มา
Pen
I have apple. นี่มันเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันเต็ม ยากว่ะ เพลงนี้ดีกว่า เพลงอนาคต <laughs> แต่นี้เบื่อ
นี่ ใช่ไหม
ใช่ พี่พีรู้จักเพลงนี้ปะ <laughs> พ่อชอบมาก
อันนี้ ไหน
เพลงนี้พ่อชอบมาก
วู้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  อันนี้
ทั้งคู่ แต่เขาไม่ได้เต้นอย่างนี้นะ โอ้ยโดนหน้าเลย ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ลุกขึ้นมา
ว้า ว้า
ลุกขึ้นมา
ว้า ว้า หัวเราะหรือร้องไห้
ไม่รู้ เหมือนจะหัวเราะแล้วก็เหมือนจะร้องไห้ อันนี้ฮะ โอ๊ย ขา
ทำไมเวอร์ชันนี้มันเต็มอะเหรอ
เต็มเต็มมั้ง
มีแต่เพลงอะไรวะเนี่ย นี่เพลงอะไรอะ
อาเซเดเฮปะ
อาเซเดเฮฮะ
เดเฮนี่เฮ้ยอาเซเดเฮฮะเดเฮอาเดมันเดมันเดเมเฮเดโนวามันเดมันเดกันเดมันเดกันเดเม
เดเฮ 1 ขวบ 3 เดือนค่ะ แล้วแสนดีทำแบบพอแล้ว
เป็นทำไง โหนี่มันบ่งบอกอายุอะไรเนี่ย
เราเพิ่ง33เอง
ตันตาตันตันตา ใช่ไหม
แสนดี เดี๋ยวให้แสนดีทำท่านี้เดียว อ่ะพ่อทำ
เอางี้
ฮะเดเฮอะเดเดเดเฮ เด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 
มันเต้นไงวะ
ไม่รู้
รู้ได้แค่ไหน
อะเซเดเฮฮะเดเฮ อะเซเดเฮฮะเดเฮ
มีเด็กข้าง
แสนดีบอกว่าแสนดี
มาทำให้นั่งก่อนนั่ง
เอารองเท้าใช่ไหมเอง
นั่ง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 
ขากางเกงใช่ไหม ชุดนี้ดีมากเลยชุดนี้มันแบบมันเบาบางมาก ผ้านุ่มๆ
มาโอเค พร้อมคล่องตัวแน่
พร้อมนะ พี่พร้อมนะ พร้อมนะคะ เตรียมตัวมาลึกกึกกึ๋ยกันนะคะ ปารัตตา โอลาปะโนโกลาโตโมอีเลลาโมอีโมอีปาลีปาลีปาลัตตา โอลาปะโนโกลาโมอีเลลา เย่ มามา มาโอมาลึกกึกกึ๋ยกันแล้วโอมเพียง เพียง ปาลีปาลัตตา โอลาปะโนโกลาโตโมอีเลลา
เปิดไมเคิลแจ็คสันดิ เปิดไมเคิลแจ็คสันให้แฟนฟังดิ
ยากค่ะ แสนดีเขาชอบแบบหมอลำ ชอบเพลงพี่ลาล่าพี่ลูลู <laughs> ของเล่นเต็มคอก น่าจะง่วงเต็มที่แล้วล่ะ หมายถึงพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่น่าจะง่วงเต็มที่เลย โตไปแต่ใช่ใช่ ร้องเพลงแสนดีให้ฟังหน่อย นี่ใครเนี่ย น้องนัทเหรอ น้องน่ารักขอบคุณพี่ต่อมค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ
พี่กองเสร็จ
เหมือนไหม มองมุมนี้เหมือนกันไหมพี่ๆ โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึยเพียงโอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึยเพียง
แสนดีต้องเอามือไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวพ่อจะทำมือแทนแสนดีโอเคไหม ถ้าวันนี้นะแสนดีคิดว่านะแสนดีอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือน
เป็น FC พี่เปาขอบคุณค่ะ
กัน ใช่ แสนดีก็ไม่รู้ว่าแสนดีจะไปทำอะไรเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าแสนดีคิดว่าแสนดีก็อยากจะไปฮะ
ร้องอันนี้ร้อง
ร้องไห้หรือหัวเราะ
ร้อง
ฮะ
ร้อง แสนดีอะระหว่างร้องกับร้องหัวเราะกับร้องไห้คล้ายๆกันเลย
ไม่รู้แสนดีร้องไห้ ว้าวุ่นแล้วใช่ไหมล่ะมันง่วงไปโดนอะไรกัดมาเนี่ยเมื่อไหร่
ง่วงแล้ว มันขึ้นเอง
นะ
แพ้อะไร ขึ้นใหม่อ่ะเนี่ย
ให้อะไร
เหนือสิยุงไม่มีนะ
ในนี้ก็ไม่มีตัวอะไร
ไม่มี คุณหมอกินอะไรอ่ะ คุณหมอกินอะไรคะ
กินสาย
<laughs> คุณหมอกินสาย
นี่
พี่ๆคิดว่าเพลงที่เราชอบกันสมัยเด็กๆมีเพลงอะไรบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ เพลงแบบเจนตัวเองมีเพลงอะไรบ้างที่ดังๆ คุณครูครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
ตอนนี้พี่พับน้องพับก็เป็นหนุ่มแล้วนะ
น้ำลาย น้ำลาย
พัดลมใส่หน้า
ใครๆแต่ทำไมรักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย
โพอาแคลอมาฝะ
คุณครูจะตอบไหมครับ
ขอบคุณค่ะพี่สตันสวัสดีค่ะอ้อนไว้อ้อนไว้นี่คือของใครอ่ะ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
เออ อันนี้คล้ายๆเคซี่ฟ็อกเลย
ไม่อยากคุยครับอกหักครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่โอ้โห อันนี้มันเป็นลิงโทนปะใช่ไหม
ใช่ใช่
สมัยไอ้โมโตโรล่าอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ ของ RS นะ
ขอบคุณค่ะฮะ
ของ RS นะ
อ๋อเหรอ
เออ
สมัยแบบโทรศัพท์อันน้อยๆอ่ะ
สมัยก่อนจำได้ไหมที่เราต้องมีหนังสืออะ
อืม
ท้ายหนังสือมันจะมีรหัสให้กดดอกจัน
เออเออใช่ใช่ใช่
แล้วก็เพื่อเอาลิงโทนอะ
เออซื้อลิงโทน
ซื้อลิงโทนอะ
1 ทุ่มแล้วใช่เดี๋ยวแสนดีจะนอนละค่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
แล้วเขาซื้อลิงโทน Mission Impossible
โอ้โหแท่น
เต็ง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 แต่เต็ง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 แต่เต็ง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 ใช่ไหม
<laughs> เบาๆเล่นเบาๆเล่นเบา
แต่เน่ แต่เน่แต่เน่
ๆเน่แต่เด
แต่เน่
เล่นเบาๆนะคะ
แต่เน่ แต่เน่แต่เน่
คุณหมอ คุณหมอตรวจคนไข้หน่อยได้ไหมคะ คุณหมอน้ำลายเต็มหน้าเลย สวัสดีชาโล
เออตัวนี้มันคล้ายๆ Crazy Frog เหมือนกัน
เออคล้ายๆ Crazy Frog คุณหมอตรวจคุณพ่อหน่อยค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ แสนดี แสนดีชอบเพลงนี้ แสนดีชอบเพลงลำเป็นบอฟังลำเป็นบอใต้เป็นบอฟังใต้เป็นบอ
ตอนนี้อย่าเพิ่งกดที่ตอนนี้อย่าเพิ่งกดที่ ตอนนี้ปล่อยก่อนได้ไหม
เอาเพลงA B C D E F G โอ้งอนพ่อ
เดี๋ยวก่อน ฮูลาฮูลา
งอนพ่อนะ
ฮูลาฮูลาไปทะเลฮูเลฮูเล เย่เย่ทุกเวลาเอาไหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ โทรมาทำไมคะโทรมาทำไมแสนดี คุณหมอคนไข้เป็นอะไรคะคุณหมอ นี่คุณหมอ คนไข้เป็นอะไรตรวจดิ ไหนตรวจดิ
เคยดูไหม
ฮะเคยร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้
ไม่เคยดูไหม ตอนทุกเช้าอะเขาต้องดูตอนเช้าวันอาทิตย์
ง่วงแล้วไป แสนดีง่วงแล้วนะคะแสนดีจะไปนอนแล้วนะบ๊ายบายนะ
เวลาทางนี้
บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ ง่วงแล้วค่ะ <laughs> ง่วงแล้วค่ะไปนอนกันนะมากอดกัน